นะครับหนึ่งอยู่กันที่ร้าน Megaparts นะครับพอดีว่าไปถ่ายคลิปนี่เห็นไหม แวะไปถ่ายมาแป๊บหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็น่าจะเป็นแบบหลายๆคนนะครับหรือว่าเดี๋ยวรอทำคลิปเต็มก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า เอ่อ น่าจะเจอหลายๆคน ที่จะเจออาการคล้ายๆหนึ่งก็คือรอตั้งนานไม่มีงานนั่นเองนะครับก็รอรอให้โอกาสเขานะครับเขาบอกว่า สองสองพฤศจิกาจะเริ่มทำตลาดนะก่อนหน้านี้ก็คือหนึ่งตุลานะครับก็โอเคเดี๋ยวไปทำคลิปเต็มให้นะครับก็วันนี้แวะมาที่ร้าน Megaparts นะครับพอดีว่าวันนี้ที่ร้าน Megaparts เนี่ยเขามีชุดสีนะครับของ Honda Lead นะครับ Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวใหม่เนี่ยที่ชุดสีที่ไม่มีขายในประเทศไทยนะครับเป็นชุดสีแท้นะครับเป็นของแท้นะครับเป็นชุดสีของประเทศเวียดนามนั่นเองนะครับมีอยู่ด้วยกันสองสีนะครับจะเป็นสีอะไรนะครับเหมือนเดิมก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับหนึ่งพาไปดูนะครับพอดีว่า ผู้ใหญ่ใจดีที่ร้าน Megaparts เนี่ยเขาฝากมาแล้วกันนะครับว่าเออเผื่อใครอยากได้ชุดสีที่แบบไม่ได้มีขายในประเทศไทยแล้วเป็นของแท้นะครับของแท้ออกจากศูนย์เนี่ยที่จากเวียดนามเนี่ยไปดูกันนะครับว่าเป็นสีอะไร
และนี่นะครับก็คือหน้าตานะครับของชุดสีนะครับ Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับปีล่าสุดนะครับเป็นรุ่น Special Edition นั่นเองนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองสีนะครับนั่นก็คือสีดำด้านนะครับแล้วก็สีเทาด้านนั่นเองนะครับผมส่วนตัวนะครับหนึ่งชอบสีเทาด้านมากเลยนะครับ ตัวชุดสีนี้นะครับไม่มีขายในศูนย์ไทยนั่นเองนะครับอันนี้เป็นการนำเข้ามานะครับของทางร้าน Megaparts นะครับจากศูนย์ของเวียดนามนะครับผมก็เอาเอาง่ายๆนะครับก็ชุดสีสองสีนี้นะครับมีขายในประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับใครอยากดูนะครับชุดสีหรือว่าตัวอย่างจริงๆเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ที่ร้าน Megaparts นะครับอยู่ซอยตรงข้ามลาดพร้าววังหิน สี่สิบ นะครับจะมีป้ายเหลืองๆอยู่นั่นเองนะครับข้างๆปั๊มซัตโก้นะครับตรงเข้ามาสุดซอยนะครับมีที่จอดรถเพียบนะครับก็ตอนนี้เขามีตัวอย่างนะครับไว้ให้ดูทั้งสองคันเลยนะครับทั้งเทาด้านและก็ดำด้านนะครับบอกได้คำเดียวว่าสวยกว่าในคลิปแน่นอนนะครับผมราคานะครับโดยประมาณนะครับอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับหรือเพื่อนๆสามารถสอบถามไปทางร้านได้เลยนะครับอาจจะได้ราคาที่ชัวร์กว่านั่นเองนะครับผมก็สวยงามเลยนะครับผมใครกำลังตามหาชุดสีที่แบบแปลกตาหรือว่าไม่มีขายในประเทศไทยเนี่ยก็ไปดูที่ร้าน Megaparts ได้เลยนะครับก็นะครับชุดสีนี้นะครับเขาก็ติดสติกเกอร์มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าทางร้านไม่มีบริการเปลี่ยนชุดสีนะครับเพื่อนๆต้องซื้อแล้วก็เอาไปเปลี่ยนเองนะครับก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศชุดสีกันแบบเต็มๆเลยนะครับว่า แต่ละมุมแต่ละที่เนี่ยเป็นยังไงนะครับไปดูกันได้เลยนะครับ
ก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าชุดสี lead ร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้นะครับสวยไหมครับสำหรับหนึ่งนะครับหนึ่งชอบตัวสีเทามากเลยนะครับแต่ว่าเสียดายที่หนึ่งไม่มี Honda Lead นั่นเองนะครับมีแต่ Forza นั่นเองนะครับสีเทาตัวนู้นอ่ะสวยมากเลยนะครับสีเทาใครที่อยากเห็นสีจริง หรือว่าอยากเห็นของจริงนะครับมาที่ร้าน Megaparts ได้เลยนะครับหรือว่าใครอยากจะซื้อเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้ที่ร้าน Megaparts ได้เลยนะครับตอนนี้เขามีสต็อกอยู่นะครับแต่ว่าก็มีไม่มากนะครับเพราะว่าเป็นชุดสี limited นั่นเองนะครับของทาง เวียดนามเขานั่นเองนะครับก็คือแบบที่ไทยเนี่ยไม่มีขายนั่นเองนะครับส่วนชุดเนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับต่อหนึ่งชุดนั่นเองครับก็ราคานี้ยังไม่รวมเปลี่ยนนะครับที่ร้านนะครับ Megaparts นะครับสาขาลาดพร้าววังหินนะครับอยู่ซอยตรงข้ามลาดพร้าววังหินสี่สิบนะครับอยู่ข้างๆปั๊มซัตโก้จะมีป้ายสีเหลืองๆอยู่นั่นเองนะครับป้ายใหญ่ๆอยู่นั่นเองนะครับก็นั่นแหละวันนี้นะครับทางร้าน Megaparts นะครับฝากให้หนึ่งมาแชร์เพียงเท่านี้นะครับก็สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีของช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็ใครกำลังหาอะไรอย่างอื่นเนี่ยที่นี่ก็มีหมดเลยนะครับอะไรแท้อะไรเทียบมีหมดนั่นเองนะครับเดินทางกันมาได้นะครับหรือว่าต่อไปที่เพจของเขาก็ได้นะครับสอบถามได้หมดทุกอย่างเลยนะครับอ้ออีกนิดนึงนะครับชุดสีตัวนี้นะครับเป็นราคาที่ไม่มีราคาแยกนะครับก็คือขายยกชุดนะครับก็วันนี้หนึ่งมีเรื่องมาแชร์เพียงเท่านี้นะครับเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับส่วนเจ้าแอป Food Win นะครับหรือว่าแอป Wingman นะครับหรือว่าแอป Food Paying เนี่ยสารพัดชื่อนะครับเดี๋ยวไว้หนึ่งไปวิ่งให้ดูแล้วกันนะครับแล้วทำคลิปเต็มหลังจากคลิปนี้แล้วกันนะครับก็วันนี้หนึ่งขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ